ลองนึกภาพเช้านี้นะครับ เราอยู่มุมสงบในร้านกาแฟเล็กๆ กลิ่นกาแฟหอมกรุ่นในมือ อากาศยังเย็นนิดๆจากฝนเมื่อคืน แสงแดดอ่อนๆ ลอดผ่านใบไม้ ทำให้บรรยากาศดูอบอุ่น แต่ไม่เร่งรีบ ผมอยากชวนคุยเรื่องนี้ ทุกเช้าที่ตื่นมาคือโอกาสใหม่ ผมเคยอ่านในหนังสือจิตวิทยาเชิงบวก The Happiness Advantage ของชอน แอคเกอร์ เขาเล่าว่าวิธีการที่เรามองเช้าวันใหม่ จะกำหนดโทนของทั้งวันนั้น ถ้าเราเริ่มวันด้วยคำคิดว่า ต้องสู้กับอะไรอีก หัวใจเราก็จะหนักตั้งแต่ยังไม่ก้าวขาออกจากบ้าน แต่ถ้าเราเริ่มด้วยคำว่า วันนี้อาจเป็นวันที่ดี แค่เปลี่ยนมุมมอง ใจก็เบาลงนิดหนึ่ง ในชีวิตจริงเราอาจไม่ได้ตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกสดชื่นเสมอ บางวันยังเหนื่อยจากเมื่อวาน ยังมีปัญหาที่ยังไม่จบ แต่แค่ได้ลืมตาตื่นขึ้นมา มันคือโอกาสใหม่ที่คนอีกหลายล้านคนบนโลกไม่มีแล้วในเช้านี้ เราไม่ต้องทำให้ชีวิตเปลี่ยนหมดในวันเดียว แค่เปลี่ยนได้สักหนึ่งอย่าง เล็กๆ อาจเป็นการโทรหาคนที่คิดถึง หรือเริ่มเขียนสิ่งที่อยากทำสักข้อ เพราะทุกเช้าคือหน้ากระดาษเปล่าที่เราจะเขียนเรื่องใหม่ลงไปได้เสมอ ทุกเช้าที่ตื่นมาไม่ใช่แค่การมีชีวิตอยู่ แต่คือโอกาสที่เราจะใช้ชีวิตให้ต่างจากเมื่อวาน แล้วคุณล่ะ เช้านี้จะเขียนเรื่องใหม่อะไรให้ตัวเอง